จะได้เข้าทั้งสี่ทีมก็ได้
แข่งขันกีฬา
จดสถิติ
อนุบาลนะครับ เก็บบอลสี
เอาแปดทีมที่ได้ดีที่สุดเข้ารอบ
วิธีการเล่นก็คือเอาลูกสีไปรวมกันนะครับ
พอ
แล้วก็แล้ว
พี่เลี้ยงลง
เก็บสีที่จับฉลากได้ไปใช้ในตะกร้านะครับ
ไป
ลักษณะนี้นะครับ ตามสีที่มีอยู่ในตะกร้านะครับ
ทีมไหนไม่เข้ารอบก็ตกรอบไง
มาดูวิธีการแข่งขันนะครับ เริ่มการแข่งขันครับ
เอาเชียร์ได้
เก็บสีใครสีเรานะครับ
เอออู้เร็วเว้ย เฮ้ยเอาเออเขาเป็นเขาเป็น หนึ่งนาทีเท่านั้น เอา หนึ่งนาทีเท่านั้น เออ เอา หัวทิ่ม เอา หนึ่งนาทีเอ้ย โอ้โหสุดยอด เอา เอา โอ้โหสถิติดู เอา เออ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ฮึบ โอ้โหสุดยอดโอ้โหโรงเรียนไหนวะ เอาไม่ไปเว้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอา หมดเวลาพอ พอลูกพอพอ ลง พี่เลี้ยงถอย เออพี่เลี้ยงถอย พี่เลี้ยงลง เข้าที่ ระวัง ไป ฮึบดูลีลาครับปึ๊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 บเออเอาโอ้โหได้ทีละสี่เว้ยโอ้โหสุดยอดโอ้โห โอ้ยอันนี้เก็บได้สุดยอดเลย เอาความเร็วโอ้นี่ซ้อมมาดีมากโรงเรียนไหนวะ อย่าอย่าเราจะเก็บระวังนะระวังนะเราจัดการเอง อ่าเออวิ่งมาด้วยยิ้มด้วยโอ้ ตันกัน เออเออวางแล้วแตะมือกันเลยนะนะ เออเฮ้ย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 ดูเฮ้ยเฮ้ยดูความน่ารักของเขาความพยายามของเขาอื้อกู โอ้เก่งมากลูกเออ บ่ลงตะกร้ากระซากหนูเก็บ ไม่ได้เก็บไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ เอ่อถ้าเพื่อนวิ่งมาแล้ว แตะมือแล้วเราเก็บได้นะลูกเออถ้าอย่างนี้ห้ามเก็บ อ่าเพื่อนแตะแล้วเพื่อนคนอื่นต้องเล่นนะลูกนะเออมันเป็นกติกานี่ หมดเวลา โอ้ยกูละเสียดาย ไปแล้วแตะมือกันเอ้ยเฮ้ยแตะมือเอ้ย เอาเอาเออเอาถ้าเขาวิ่งเขาอุ้มวิ่งเขาไม่ได้หอบก็ให้เขานะครับ เอาให้เขาได้มีส่วนร่วมทุกคนเว้ย โอ้โห เอาเลยเว้ยสวยงามโอ้ยแตะมือน่ารักมากหนูนี่ เอาปึ๊บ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 เอาเอาเท่าไหร่ก็ไป เอาเลยเว้ย เออ เออเก็บไม่ได้ ต้องแตะมือเพื่อนให้เพื่อนคนนี้ได้ เอาหอบไม่ได้ได้หนึ่ง เอาสอง หมดเวลา จับได้สีฟ้าเอ้ย
รอบชิงชนะเลิศ นะครับ
ใช่เลยไปเลย
มีสแร
ไปให้ติวนานๆ
บ้าน
อย่าเสมอกันอีกเด้อสาธุขี่ข้านล่ะ
กลาโหม สแรกลาโหม
ใครได้สูงสุดเหรียญทองนะครับ
บ้าน
สูงสุดเหรียญทองได้ถ้วย
ชัมปโต
ที่สองที่สามก็ไปซื้อถ้วยเองนี่คือแนะนำเลยแหละ
ครับ
แต่ว่าเราได้การันตีแล้วเราได้ที่สอง
กีฬาเดียว
ถ้าที่หนึ่งเขาซื้อถ้วยขนาดนี้เราที่สองซื้อขนาดนี้เลย
นะ อยู่ในหมู่บ้านเลย
นะ เอาผู้ปกครองมาติวได้ติวได้ พร้อม
รอบชิงชนะเลิศ
พี่เลี้ยงลง
วิ่งเก็บบอลอนุบาลนะครับ
เหลือแต่นักมวย
ผสม
หนึ่งนาทีต่อไปนี้
ชายหญิง
พร้อมนะลูกนะ
หนึ่งนาทีเก็บลูกบอลสีที่ตัวเองได้ให้ได้มากที่สุด
เข้าที่ ระวัง ไป
เอาละครับ รอบชิงชนะเลิศครับ
เอาเขาจะไม่ฟาว
ชัมปโต
ใครวิ่งก่อนเอาละเว้ย
กลาโหมราชเสนาแล้วก็บ้านสแรครับ
สูสี เออเอาแต่มือไป เอาละเว้ยนี่คือรอบชิงเอาสอง เอาหมอดีได้เปรียบเลยตอนนี้กะลาหัวโอ้ยโยนไม่ลงตะกร้า ไม่ได้ลูกเอาไว้เอาไว้แถวนี้เลยเออ
แร
ตอนนี้น่าจะกลาโหมได้เปรียบอยู่
กลาโหม
เฮ้ย
บอลยังหมดเวลาครับ
เออเดี๋ยวเอา โอ้โห กลาโหมได้เปรียบอยู่
ชัมปโต
โอ้ยใจสิขาด สิเป็นโรคหัวใจตาย เอ้ย เอาแตะมือเอ้ย เริ่มสูสี กูว่าซ้ำกันอีกแล้ว วิ่ง หมดเวลา โอ้โห จะโบกดูลีลาไม่ธรรมดาโอ้โหนำโด่งเลยจะโบกดูครับโอ้โห ส่งให้เพื่อนแล้วดูลีลาจะโบกโอ้ตัวเต็งตัวเต็งโอ้โห นำเยอะนำเยอะคุณครูสบายใจนำเยอะเอาโดนไล่มาแล้ว เอ้ยเอาเอา เออไปแล้วอย่ามาใกล้ลูกอย่ามาใกล้ อ่า เออเอาไป เออเราจะมีเจ้าหน้าที่เออเอาเอาได้ได้ไปได้ไปไปไปไม่เป็นไรหนูซิกแซกถูก เออเอาโดนแซงแล้ว ยังยังยังไม่โดนแซงหรอกโอ้โห จะได้เข้าทั้งสี่ทีมก็ได้
แข่งขันกีฬา
จดสถิติ
อนุบาลนะครับ เก็บบอลสี
เอาแปดทีมที่ได้ดีที่สุดเข้ารอบ
วิธีการเล่นก็คือเอาลูกสีไปรวมกันนะครับ
พอ
แล้วก็
พี่เลี้ยงลง
ระวังเร็วลูกสีที่จับฉลากได้
ไป
ระวัง
ออกมาแล้วครับไม่มีเป้าแล้วก็โรงเรียนไหนเข้าที่หนึ่งเฮ้ยเฮ้ย speed speed โอ้โห ช่องวิ่งที่สี่โรงเรียนบ้านสน ช่องวิ่งที่ห้าโรงเรียนบ้านน้องจงโลง ช่องวิ่งที่หกโรงเรียนบ้านโนนสัง ช่องวิ่งที่เจ็ดโรงเรียนกาหอมราชเสนาสอง ช่องวิ่งที่แปดโรงเรียนบ้านโชค
นักกีฬาเข้าที่
อาโพนได้เหรียญแล้วรายการนี้ไม่ส่งครับ เพราะเราไม่ผ่านเข้ารอบนะครับ
ระวัง
ออกตัวแล้วไม่มีเป้าเสื้อเหลืองนำมาไม่รู้โรงเรียนไหนสีฟ้าเหลืองฟ้า เหลืองฟ้าเหลืองฟ้า เก่งมากลูกโอ้โห